ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้สิมาลาบเท่าสู่พี่สู่น้องกินครับผมเอา เดี๋ยวให้เบิ่งเท่าก่อน เท่านี่พี่น้องเอ้ยมืดในจังน้อยเอา ได้เห็นอยู่หรอกครับนี่เท่า ปนปลาดุกหน่อยใส่พี่น้องบัดนี้ โอ้ยปนปลาดุกหน่อยใส่แสบบ้านยังเบิ่ง
นี่นี่หันไฟมามึงเปิดไฟ
ครับมันแจงอยู่ตัวนี้มันได้อยู่ยังพอได้อยู่ ยังพอมีแสงอยู่ บักเขือคืนพี่น้องเอ้ยนี่บักทั่ว ใบหัวเสือ แล้วก็ พี่ต้นหอมอยู่ฟังพี่น้องเต็มถุงอาญาอยู่นี่เพิ่นมาขั้นดื้อออกมา นี่แค่ sample ให้เบิ่งซื่อๆส่วนพูนหม้อต้มปลาดุกหม้อป่นปลาครับเพิ่นอยู่ในเตาแก๊สพุ่น โอ้ยมะเขือคืนไหม สุดยอดเลย ต้องใส่เครื่องหลายๆกับเผานี่ สดกินบัดนี่เอานั่นผักกระแยะออกมาแล้วนั่น ผู้เฮ็ดกับผู้เก่าผู้เดิมล่ะครับ พี่เคยผม คนเฮ็ดกับเขา
ฮอดไสละละ อย่าขับรถเร็วเลยเด้อล่ะเวลาเขาโค้งเขาหยังน่ะรถมันหนัก
เอาติดตามไปเรื่อยๆครับผม
ไอ้น้ำฮ้อนเฮา
สิลวกเข้าละพี่น้องบัดนี้
เออน้ำฮ้อนน้ำต้มปลาน้ำปลาแดก
น้ำ ก็น้ำปนป้านี่แหละครับมาลวก บ่แม่นว่าสิเอาเท่าสดๆเด้อพี่น้องบ่ได้นะครับมันต้อง ความร้อนนี่
ขาเสื้อ
70 องศา
พุ่นแล้วเพราะว่าหม้อเดือดๆครับนี่เอามาเทลงนี่บ่แม่นว่า
คือจังบักหลายหนึ่งอู้ย
หลายคน
จะฟาดดึกถึงงานนี่ <laughs> มันก็เลยเหลือหน่อย เอา
ผู้ใดล่ะ
โอ้อันพอยกง
โอ้เอ้า
เก็บเมื่อแน่น้ำมูน่ะ
หาเก็บเอาหาเก็บเอามันย่างบ่ล่ะ
ลวกแล้วพี่น้องมาลวกมาจะน่าก็ มีน้ำป้นออกตัวบันเอาท่านนี้ก็ซอยผักต่อไปครับผม
ไม่สิวขำอ่ะ
โอ้ย สุดยอดอีกแล้วพี่น้องเลยอาหารเกิดอีกแล้วมื้อนี้ของแสบ ของแสบคนบ้านเฮา ครับพี่น้องบาทเท่านี้กะ สิแกะปลาต้นที่ต้มไว้แล้วครับปลาดุกกับปลาเข็ง ปนทอนตัวบัดนี้ ก็สิปนปลาแล้วครับแกะปลาปน แล้วมันก็จะเทมาใส่เท่านี่ตัวบัดนี้โอ้ยคนเนี่ยเขากันบัดนี้ สุดยอดป้านยัง
สร้างหอนแทนนี่
กำลังป่งเนาะ เอาครับให้เพิ่นปนไปเนาะครับเนาะ
พัดลม
ให้เพิ่นปนไปทางนั้นก็ได้
โอ้ยหาสอนก่อน
นี่ก็เปิดพลังงานแสงอาทิตย์ มันมืดครับใส่พลังงานแสงอาทิตย์ซอยอยู่ไฮอยู่หน้า บนอยู่หน้านะครับเพิ่นนอนหน้า เพิ่นบ่ได้นอนอยู่บ้าน นอนหน้าเพื่อที่จะตื่นเช้าขึ้นก็จะได้ปลูกของหดหัวหดสวนเพิ่นล่ะ เพิ่นปลูกหลายอย่างตัวครับครอบครัวนี่ บักอื้อบักบวบบักแพง หัวสิไข่ข้าวโพด สวนเพิ่นกระทายให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ
จีเต็มไฟอยู่พุ่นข้าวโพด
นู่นจีเต็มไฟพี่น้องเห็นบ่ครับจีเอาได้ครับ ย่างเอานะย่างทั้งเปลือกมันน่ะ เปลือกใหม่ๆซ้ำหนึงนี่ก็ โอ้สุกแล้ว อ่ะเดี๋ยวทายให้พี่ให้น้องมึงเป็นระยะนะครับเนาะให้มันปนป้าแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันบัดเนี่ย โอ้ย เพิ่นแกะป้าตั้ม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เต็มโคกเลยครับบัดนี้ โอ้ย แกะแล้วก็สิปนแล้วครับปนแล้วก็สิมาลาดใส่นี่ล่ะเท่านี่ล่ะบัดนี้
ใส่บักพริกใส่ชูรสไปพร้อมเลยนี่
ปรุงพร้อมมาติ ใส่พริกใส่ชูรสข้าวคั่วใส่บ่ ข้าวคั่วเดี๋ยวมาใส่เป็นบ่ลาบเท่า
ใส่อยู่แต่ว่าใส่น้ำกลน
เนาะ ใส่น้ำกรดหลังจากกันนี่แล้วว่าติอ้าว ติดตามพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆ
ละเอียด
โอ้ค่อยนั่นเด้ค่อยเปิดไฟค่อยได้แล้วนะ เอ๊ะ เต็มหม้อพี่น้อง บ่เหลือครับ เพราะว่าต้องใส่เครื่องนี่เครื่องนี่ก็บ่หน่อยครับเครื่องนี่ ใส่ปนป้าเข้าไปอีก เต็มหม้อปุลู
เอาเลย
อ่ะ เพิ่นจะเอาปนป้าใส่ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยบ่มีน้ำมันก่อยจักหน่อยเว้ยเนาะ
ก็มาคุเล่ในนี่ล่ะ
มันจะค่อย เอา นี่พี่น้องเอ้ยบาดมึงเอาเบ้ย
เนี่ย
เต็มครกนึงแต่ปนน่ะก็ได้
ปลาดุกพี่น้องเอ้ยปลาดุกปลาเข็ง
เอาให้เข้ากันบัด โอ้เอ้ยน้ำปนมันเข้ามา ขาวจูนพูนเข้ามา
แม่นแท้ถ้าแม่นได้กบพี่น้องปนกบใส่นี่สุดยอดเลย แต่ว่าปลาดุกก็โอเคครับปลาดุก
ปลาดุกกับปลาเข็งสา
บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงได้พี่น้องปลาดุกสาครับปลาดุกหน้า สุดยอด ยาวบ่บ่ยาวเนาะบ่ได้ปาดบ่ สดพอดีคำเลย
มันยาวเนาะพอดี ตัดอยู่จนว่าเกือบมุน
ลาบเท่าพี่น้อง นี่แหละครับลาบเท่า เขาว่าลาบเท่า <laughs> เหมือดแน่จังหน่อย แซ่บคือเก่า
คนให้เขาตั้งเขาขัวก็มันสีแจงแรงอยู่นั่นบางหัน
มันบ่เผ็ดพี่น้องเลย เพิ่มความเผ็ดลงไปอีกครับ
ยังบางนี่เด้บ่ทันใส่บางหัน
ข้าวคั่วกับบอนใส่
<laughs> อันซีม
<laughs> บัดนี้หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย
ใส่อีกครับ
ใส่อีกใส่แคนโจโก้ ใส่เข้าไปในแคนโจโก้บัดนี้
เรา ติดของเน่าเขาบัดนี้โอ้ย
สีสันเริ่มเปลี่ยนพี่น้อง
หอมห่วยห่วยบัดนี้
ใส่พริกป่นลงไปมันเริ่มสีแดงขึ้นครับบัดนี้ หมอไทยท้อเครื่องกันหมอใส่ง่ายบ่
ซีมมันก่อน
เนาะซิมก่อน
ซีมอีกก่อน เอาความ พอเพียงก่อนความนัวก่อน
นัวก่อนมาดิ
กูละ
เป็นไหน น้ำมันพ่อ น้ำปลาเติม
เยี่ยมเยี่ยม อ๋อบ้านนี้
ผักละพี่น้องบ้านนี้
ใช่แล้วครับเครื่องบาน
ผักนี่ใส่เบิดเลยได้นี่
บักถั่ว
ไป กล่องจับได้บด
เอ๊ะ แห่งหลายแห่งแสบ
แมนเครื่องพี่น้องลาบเท่านี่เครื่องใส่หลายแห่งแสบ
ลองมึงบ่เอ้ย ยำถือบักทั่วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
แคนโจโก้มุ้ยน้ำเลยพี่น้องวันนี้
น้ำหน่อยบ่
พอใส่เครื่องลงไปแคนโจโก้เลย
ซิมมึง เอ้ยเอาหมดเลยตัวน่ะเอ้ย เสียบ ใบ
มาผมสิซีมพี่น้องมันคำยังไงเนี่ย
ติดกินใบหัวเสือ หลงกันหมดแล้ว
สุดยอดเขือคืนเลย
จักจะสวยนี่ออกได้พระเขานี่
อ่ะพี่น้อง เรียบร้อยครับสำหรับลาบเทาเฮา
แซ่บไปเลยก่อน
พร้อมกินมันเนี่ย ลาบเทา อันนี้ ต้มสายพานลุงสี
ผักชีหอมครับ ตักหาม กิน
โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ นี่เขาสดจะคำก่อนพี่น้อง ยังเขาสิว่างกล่อง
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้ย
ประตูอัน ไม่ได้กินกันบ่เท่า
โอ้โห ไปให้คนป่วยน้ำคนป่วยอยาก
มาครับบัดนี้
พุ่นน่ะ
ตั้งได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่โอ้ครับบ่พอคือกัน
แซ่บ
ต้องกินแบบนี้ครับลาบเทา มันเหี่ยมันย่อยนะ ตรงๆ มันพอเครื่องพี่น้องเครื่องมันหลาย ก็เลยแซ่บ
สูตรนี่หากินได้ยากเพิ่นว่า
มันเป็นฤดูมันครับ อันนี้มันนอกฤดูนะ ถ้าน้ำบ่สะอาดมันบ่ขึ้น เข้านี่
มีทุกปีตอนบ่มีงานบ่มีดู มันบ่ค่อยเกิด มันโดนมันจะเกิดเทื่อ
คือโบราณเพิ่นว่าเกิดนี่เกิดแต่เฉพาะ เพราะข้างขึ้นเนี่ยข้างแรมมันก็ตายคือกัน เดือนแรมมันก็ดับไป
เนาะ ฟังพี่น้องแม่นี่ดอก
โบราณเพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าข้างแรมนี่ เท่ามันก็ดับ บักหอยมันก็จอยเพิ่นว่า
มันหากินบ่ได้บ่มันจอย
แต่ว่าโบราณเพิ่นว่า แต่ว่าเคยเอามาลองเมืองแม่นนี่ดี
เนาะ
ข้างเดือนแรมเดือนสิดับนี่บักหอยนี่หัวน้อยๆ บักหอยขมบักหอยจูบเนี่ย บักหอยสุดที่รัก
คือสิแม่นพี่น้อง
คำโบราณกะแม่นบ่เชื่อกะซ้อมๆไปเบิ่ง บ่ได้ดอกครับนี่ต้องหยุมเลย
กินคำหน่อยบ่ได้เนาะพี่น้องเท่าเนาะมากินคำใหญ่เต็มซอส เอาพอประมาณนะพี่น้องเนาะ ผมเป็นคลิปยาวบ่ได้ดอก นะคลิปสั้น
หน้าพ้อกันใหม่
ๆ กินข้าวสองคน ลาบเทา อ่ะ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ